สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า <coughs> วันนี้มาห้าโมงเกิงแล้วเจ้า วันนี้แกงนอ ใส่ป่าจีป่าเสด็จติดตกจำได้ปลาลิม จีป่า แล้วก็ตะกี้ก็ออกไปครับน้องปิ่นที่โรงเรียนแวะกาดซื้อไก่น้องปิ่นอยากกินไก่ทอด เจ้าป้าไม่ได้ทอด เพราะว่าไก่แจ่แข็งอยู่ <laughs> วันนี้เอาหลังเจ๊ซอกตัดสองเซนลงเจ้าน้ำนักขนาดเจ้าเปียงขาไปเจ้า น้ำแหงน้ำเจียวขนาดน้ำพอกำแรกเจ้าว่าจะได้ก็เจ้า ยกเจ้า นี่ก็ป่าติดจำเจ้า ป่าตะเพียนทรายทั้งนั้นเลยเจ้า ไปเหนื่อยเห็นนะเจ้า <laughs> ป่าตะเพียนทรายติดจับเบอร์ไว้เจ้า ขอก่อนนั่นก็เอาแต่ละ ความจำญี่ปุ่นสองตัวเจ้า ได้ห้าตัวเจ้า ป่าตะเพียนทราย ครับปลาสร้อยกลมเจ้า นั่นบัวลอยก็ลอยมาวางจำก็ไม่ได้เจ้า ท่าน ตีดับแล้วปลาตะเพียนทรายเจ้า ป่าตีทำเฮืออัน เจ้าป้าอารมณ์เสียขนาดเลยเจ้า ปลาสไตล์ปลาตะเพียนทรายแล้วก็ปลาจอนเจ้า ป่าอันตรายทั้งนั้นเลยเจ้า <laughs> ที่อันตรายเพราะว่ามันขำจับหมดเลยเจ้า เจ้าป้าใครเหนื่อยกับป่ามันนี่เจ้า คือแบบว่าหวันส่วนป้อมหัวจะหวันจะได้เจ้ากัน หวันจน เจ้าป้าอีท ดึงก็ เยี่ยให้จำปูดเจ้า ติดเป็นไหนเป็นไหนเมื่อคือหัวปูดหัวร่อนไปพุ่นละ ว่าจะได้ป่าแต่ละตัว ใส่ป้าเมาหัวเจ้า คนดูก็ถ้าจะรำคาญ <laughs> เอฟซีรำคาญแล้วก็ป่าตะเพียนทราย ป้าได้ปักแกดเจ้า แล้วก็ป่าตะเพียนทรายสองตัวเจ้า มันเหนื่อยกับเอาป่าเนี่ยเจ้า ปลาแต่ละตัวที่ได้ก็เอาออกยากนะเจ้า มีแค่ปลาตะเพียนทรายเจ้าวันนี้ เจ้าป้าไม่ได้ปลาสร้อยเลยเจ้า อ้าย สองตัวเจ้า <laughs> มันมานเจ้า ปลาสร้อยสองตัวแรกของวันนี้เจ้า ได้สามตัวเจ้า ตะเพียนหนึ่งสร้อยข้างลายสองเจ้า ว้าย โอ้ย ตื่นเต้นขนาดเจ้า ได้เป็นเกินกิโลเจ้า นี่เจ้า ได้นักขนาดเลยเจ้า ปลาตะเพียนทรายกับปลาสไตล์เจ้า นั่นเวลาจะเฮอจะเอาหัวออกนี่มาออกคนเดียว ที่คอหนักขนาดเลยเจ้า อาจารย์ทรายเจ้า นั่น ตัวอันตรายเจ้า จะดึงออกก็ไม่ได้เจ้า ต้องดึงย้อนออกมา แล้วก็เป็นปลาที่แบบว่ามื่นขนาดเลยเจ้า กว่าจะได้ <laughs> ตัวเดียวนี่เป็นทุกข์เป็นยากเจ้า ขี้โคก็นักเหมือนกันฮะ หัวลอยก็ไหลมาตลอดเลยเจ้า ยิดกับขี้โคก็ประมาณเจ้า ได้สามตัวเจ้า มีกระป๋าตะเพียนทรายเจ้าวันนี้ จะป้าอีทขนาดกระป๋าตะเพียนทราย <laughs> เอาเอาหิ่งตักก็ไม่ได้เจ้า เมื่อขำจำเอาหิ่งตักก็ตีหิ่งแหม จำเจ้าป้าถ้าจะพ่อเจ้า เข้าสี่ตัว ตัวป้นหน้ามาหายไปตัวหนึ่งเจ้า <laughs> มีกับป่าตะเพียนทรายเจ้าวันนี้ ปลาสร้อยหายไปไหนหมดคะ ว้ายเกือบไปได้เจ้า <laughs> กระโดดจะเจ้าป้าใจหายใจคว่ำเจ้า ตื่นเต้นขนาดเจ้าตัวเดียว ไป ป่าอย่างเจ้า ป่าอัน ป่ากะละมังเจ้าป่ากะมัง <laughs> แล้วก็ป่าตะเพียนทรายตะกุ่นติดแห่ติดจับทั้งนั้นเลยเจ้า ป่าตะเพียนทรายสามตัวเจ้า ตัวอันตราย <laughs> ต้องใจมืออย่างเดียวเจ้าหัน กำแล้วก็ยังเอาหลังไปติดอยู่อ่ะ ใครอีท <laughs> ใครอีทกับป่าตะเพียนทรายเจ้า สามตัวเจ้า ตะเพียนทรายทั้งนั้นเลยเจ้า <laughs> มันมีป่าเอิญเลยเจ้า โอ้ อาจารย์เห็นแล้วเจ้า วันนี้ป่าแต่ละตัวนี่แบบว่า จะให้เจ้าป้าลำบากขนาดเลยเจ้า ตัวนี้ยังแควนหน่อย ขี้โคกก็นักเจ้าไหลมาลุ่มๆ ตะเพียนทรายสามตัวเจ้า นี่ก็ตะเพียนทรายเจ้าวันนี้ ที่ไปชอบก็เพราะมันเอาออกจำยากเจ้าติดนั่นติดนี่ คลิปเจ้าป้าก็เลยยืดเยื้อไปดิกๆจะตักทีเดียวก็บ่ได้ ปลาตะเพียนทรายสองตัวเจ้า <laughs> เจ้าป้าใคร ใครเหนื่อยก็ปลาตะเพียนทรายเจ้า ถ้าตัวใหญ่ๆแท้ๆก็ดีไปอย่างนะอันนี้ตัวน้อยอ่ะ ว้าว รอบนี้เข้าหลายเจ้า ปลาตะเพียนทรายทั้งนั้นเลยเจ้า <laughs> นั่น ตกน้ำไปแล้วเจ้า นั่น นั่นเอาละเจ้า เป็นภาระให้แล้วเจ้า ผมให้ไปไหนแล้วเจ้า <laughs> กำตั้งหนึ่งติดตั้งหนึ่งกำตั้งหนึ่งติดตั้งหนึ่งเจ้า นี่เจ้าได้หลายอยู่เจ้า วันป่าตะเพียนทรายแห่งชาติเจ้า กับป่าจรเจ้า เจ้าป้าก็ใครเหนื่อยเจ้า หญิงก็เหนื่อยมากเลยค่ะกับป่ามานี่เจ้า คือแบบว่า โหจะขับมาอย่างเป็นล่ำเป็นเหลือเจ้า ขำเหียกูตัวเจ้า นี่เจ้า ไปให้ก็ให้บ่ออกเจ้า อยากจะมาตกจ๋ำต้องทำใจ๋เจ้า <laughs> ดีบ่ดีจ๋ำปุ๊ดแหมเจ้า วันปลาตะเพียนทรายเจ้า ตะเพียนทรายสาม ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งเจ้า ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งเจ้า ตะเพียนทรายหนึ่ง ตะเพียนทรายนี่ถ้าได้บ่เกยพลาดเลยเจ้า เกาอยู่ทุกรอบ แล้วก็สร้างปัญหาทุกรอบเลยเจ้า ปลาตะเพียนทรายทั้งนั้นเลยเจ้า เขย่าไปตั้งหนึ่ง อ๋อ จ๋ำโพเจ้า เจ้าป้าบ่ได้ซ้ำจ๋ำเลยเจ้า จ๋ำฮูโป้ฮูโป้งอะเจ้า โอ้ย เข้าหลายอยู่เจ้า นึกว่าบ่เข้าเจ้า ปลาสร้อยข้างลาย ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนทราย เอา เอาตั้งหนึ่งติดตั้งหนึ่งเจ้า ติดหิ่งเป๋นปุ๊กเป๋นขวะเจ้า ปลาตะเพียนทรายสองตั๋วเจ้า มาจ้ากับเอามือยุ้มเนี่ยเจ้า เอาหิ่งจัก เอาหิ่งซับ เอาหิ่งตัก ก็ซ้ำยุ่งละเก้าเจ้า สามตั๋วเจ้า ตะเพียนทรายกับปลาสร้อยข้างลาย เจ้าป้าก็นึกว่าป่าตัวใหญ่กันสตก เป็นว่าป่าสไตล์ตัวน้อยเจ้า <laughs> กระโดดดิค่ะเจ้าป้าก็สะดุ้ง ปลาตะเพียนทรายหนึ่งเจ้า ถ้าตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยยังแควนหน่อย พอยุบปอกำพ่อง นี่ตัวน้อยเจ้า ว้าย <laughs> เจ้าป้าเอามือปัดได้อยู่เจ้า มันเสด็จมาหาเจ้าป้าเจ้า เจ้าป้าเอามือปัดเสด็จใส่จำพอดีเลย วันนี้ดวงชะตาถึงขาดเจ้า <laughs> กระโดดมาหาเจ้าป้าเจ้าป้าก็เลยเอามือปัดเข้าจับไปเลยเจ้า ปลาตะเพียนทรายสามตัวเจ้า วันนี้เป็นวันปลาตะเพียนทรายเจ้า ปลาตะเพียนทรายสองตัวเจ้า <laughs> ป่าอย่างอื่นไปไหนหมดเจ้า โอเคเจ้า <laughs> วันนี้ปอแค่นี้ก่อน มีกระป่าตะเพียนทรายเจ้า ป่าทรายกับมันเมินในข้าวเตือหนึ่ง มันค่อยมีป่าเลย มันมีอยู่เจ้าหน้ามันนาคมันจาน มันไปไปเลยเจ้า วันนี้เป็นวันป่าตะเพียนทรายเจ้า ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป่าของชาวบ้านที่บ้านกับเจ้า ฟ้าแมบมาแล้วเจ้า ทางปุ้น มืดตึ๊บเจ้า ทางฝ่ายปุ้นเจ้า ฟ้าแมบมาแล้วสงสัยพายุจะมาแล้วเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป่าเจ้าป้าที่บ้านกันเจ้า โอเคเจ้า มาถึงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้า วันนี้เป็นวันป๋าตะเพียนทรายเจ้า มีกับป๋าตะเพียนทรายเจ้าป้าใส่ประมาณหัวมด มันใจอย่างอะ มันใจว่ามันอยากได้นะเจ้า อยากได้อยู่แต่ว่ามันเป็นน้ำเจ้า มันหวั่นจำดี เจ้าป้าแล้ว งุดงิดกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า นี่เจ้าแต่ก็ได้อยู่ ถ้าจะลากโดดออกข้องพองนะเจ้า เพราะว่าตัวนั่นมูนั่นนะเข้าเจ็ดแปดตัวกันเจ้า ถ้าจะลากออกไปหลายตัวพอง หายไปจะหลายตัวเจ้าปลาสร้อยมน โอเคเจ้า มาถึงบ้านละ ก็ได้อยู่เจ้า ประมาณสามโล สามโล สามโลไป <laughs> ก็ถือว่าม่วนอยู่ แต่ว่า มันม่วนกับป่าตะเพียนทรายเจ้า จะป่าจะใส่อยู่ฮะแต่จะเราเสียเขย่าขวางเลย ทำให้เจ้าป้าเสียเวลาขนาดจะคลิปเจ้าป้าก็เลยกลายเป็นยาวนะตีจะแบบว่าถ่ายไวๆไวๆไวๆรีบเก็บป่ารีบถ่ายรีบทับป่ากลายเป็นต้องมานั่งไส้ป่ากว่าจะได้อันคลิปหนึ่งนี่เสียเวลาเป็นนาทีเจ้า <laughs> น่ารำคาญ โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้าติดติดตามรับชมช่องเจ้าป้าเป็นกำลังใจกันตลอด รักษาสุขภาพตัวเจ้า แล้วพบกันคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย